อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ลาสมุส ฮอยลุน อังเดโอนาน่า รับแค่ไหน เปิดค่าเหนื่อยเหล่าสตาร์แมนยู เปิดค่าเหนื่อยลาสมุส ฮอยลุน อองเดโอนาน่าและเมสันเมาท์สามแข้งใหม่แมนยูในซัมเมอร์นี้ มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เขาติดท็อป สิบ ของทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวลาสมุส ฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กมาจากอตาลันตาอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี ฮอยลุนกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่สามที่ปีศาจแดงเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษและองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูน ขณะสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าฮอยลุนจะได้ค่าเหนื่อยกับแมนยูสัปดาห์ละ แปดหมื่น ปอนด์โอนาน่าได้สัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์เมสันเมาท์ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ต่อสัปดาห์ ในเวลานี้ปีศาจแดงที่รับค่าจ้างมากที่สุดคือมาคาราฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณสัปดาห์ละ สิบหกล้านห้าแสน บาท สิบอันดับนักเตะแมนยูที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดอันดับหนึ่งมาคาราฟอร์ด สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสอง เจดอนซานโชและคาเซมิโร่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสี่ ลาเฟวาราน สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับห้า เมสันเมาท์และอองโตนี่มาซิยาว สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับเจ็ด บรูโน่แฟร์นันด์ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับแปด อันโตนี่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับเก้า แฮร์รี่แม็กควาย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับสิบ คริสเตียน อีริกเซนและลูกชอ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เอริกเทนฮากตอบชัด ทำไมแมนยูยอมฉีกกระเป๋า ทุ่มคว้าฮอยลุน เอริกเทนฮากนายใหญ่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยเหตุผลสำคัญที่ทำให้มีการทุ่มเงินก้อนโตคว้าลาสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาเสริมทัพ คือว่าด้วยเรื่องของจิตวิญญาณในการเป็นดาวยิงเต็มขั้นแม้ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในฐานะดาวยิงปีศาจแดงต่อไปก็ตาม ฮอยลุนแจ้งเกิดเต็มตัวในทีมชาติเดนมาร์กขณะที่ผลงานกับอตาลันตาก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากนัก ซึ่งยิงไปเพียง สิบ ประตูจาก สามสิบสี่ นัด วันเสาร์ที่ผ่านมาแมนยูจับกองหน้าวัย ยี่สิบ เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆในโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างเกมปรีซีซั่นกับลองหลังย้ายทีมอย่างเป็นทางการมาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ลาสมุสเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงเขาต้องการทำประตูหิวกระหายในการสร้างผลงานนี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เชื่อผมเขามีความสามารถล้นเหลืออย่างมากตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วในการระเบิดมันออกมาเราจะสนับสนุนเขาทั้งทีมสตาฟโค้ชทุกคนและเพื่อนร่วมทีมทุกราย โอเว่น ฮาร์กรีฟ ตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำต้นสังกัดเก่าไม่ต้องคิดเยอะในการคว้าตัวโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าเข้ามาร่วมทัพ มั่นใจคุณภาพนักเตะสูงมากพอจะสร้างประโยชน์ได้อย่างโดยตรง โอเว่น ฮาร์กรีฟ อดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกปากแนะนำต้นสังกัดไม่ต้องคิดเยอะในการคว้าโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่ามาเสริมทัพ มั่นใจว่าคุณภาพของนักเตะสูงมากที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทีมของเทนฮากได้โดยตรง เป็นที่เชื่อกันอยู่แล้วว่าดีลถัดไปที่แมนยูจะดำเนินการคือการทาบทามอัมราบัตจากฟิออเรนติน่าอย่างเป็นทางการ ดูเหมือนว่าเทนฮากจะชัดเจนมากกับสิ่งที่เขาต้องการ กับแมนยูดูเหมือนว่าจะมีกองกลางหนึ่งหรือสองคนที่จะย้ายออก ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดหรือฟานเดอร์เบก แต่ถ้ามีใครย้ายออกสักคน พวกเขาก็ต้องหาตัวแทนมาทดแทนกัน อัมราบัตจะเป็นตัวเลือกที่วิเศษมาก คุณสามารถมองเห็นได้ว่าแมนยูจะแตกต่างไป เมื่อมาคาราฟอร์ดและคาเซมิโร่ไม่ได้ลง และโดยเฉพาะว่าคาเซมิโร่จะไม่ได้ลงเล่นทุกนัดอยู่แล้ว ดังนั้นการมีอัมราบัตจะยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะในเรื่องของสภาพร่างกาย เขาเป็นคนที่ทำหน้าที่อย่างครบเครื่องในหลายๆเกม เราเห็นได้ชัดมากจากฟุตบอลโลก อัมราบัตจะเป็นตัวเสริมที่ดีในแดนกลาง เขาจะเพิ่มสัดส่วนความเป็นนักกีฬา และเช่นเดียวกันกับนักฟุตบอลชั้นยอด คุณอาจต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย แต่ผมคิดว่าอัมราบัตคือทางออกที่ยอดเยี่ยม ขุมกำลังของพวกเขาจะยกระดับขึ้นได้ และมากกว่าซีซั่นที่ผ่านมาอย่างแน่นอน